โอ้ย มันลืมใหม่เลยเวิงจะกดตรงไหนก็ก็ลืมแล้ว
แสดงว่าไม่เรียนรู้เลย นี่ไง ฮันน่ะ นี่ตัวหนังสือก็เฮินอยู่นะ
เดี๋ยวเอาให้เราสองคนแล้วไปถ่ายยายลำไพใหม่
เดี๋ยวยายลำพายมือแล้วฮันน่ะ
ยายลำไพ
โอ้ยคือไม่เรียนรู้เนี่ย
โอ้ย ยายกองมาเร็วๆยายกองยางมาเร็วๆ
มากก็ ยายลำพาย
ก็มอนงามเอาเอา
คลิปตะมอกเทแล้วเจ้าก็อีเบะนะ เออ
เดี๋ยวจะ
มานางน้ำเดียวนี่เอาเงินมาโชว์เขาอีดู
ค่อยมันค่อยกดอันนั้นแล้วมันลบ ถ่ายใหม่
อายายนางแห้งเดียวนี่
น้ำจะแข็ง
เออเขาเอาเงินเธอ
นี่นะครับเงิน เอฟ ซี ที่คุณแม่ต้อยเยอรมันฝากมาให้คนแก่ใช้ไว้ซื้อหมากซื้อพลูกิน
เอาอะไรไม่ได้กระทูรถน้ำมือ เอาน้ำมือรถน้ำสงกรานต์นั้นมีแมนอันใด
ใช้ส่วนตัวนะครับ
ตัวข้อรถมือล่าหานาแล้วเราเห็นเออมีแมนอันนั้น เออนั่น
ห้าคนห้าคน
โถลูกนี่แล้วนี่ก็ดี
สี่ร้อยฮะละยาย
อันนี้บอกอันนี้เห็นบอก
เออ
เจ้าก็นับออกมาละสี่ร้อย
เอาอันนี้พันห้าโหธรรมดาเขานั่นก็ลาพันเห็น เออและบ่าวสี่คนคนละว่ายายกองมันนำหลังก็เอาเฮยายกองนำแล้วว่าเฮยสี่คนคนว่าคนก็เบิกเฮยายกองมันนำหลัง
ได้มาบ่
นี่นะครับเด้อ
หายาย
เอา
คนละสี่ร้อยเด้อแม่
คนละสี่ร้อยนะครับแม่ เอฟ ซี แม่ต้อยเยอรมันฝากมาให้นะครับ
สาธุเด้อ
อื มมันมันว้าว
เออ
ฟังกันผมฟ้าฝ่าเหรอ
เออมันเฮยืน
นี่หันมากล้องนะยายเออหันมาดูกล้องนะ
ได้รับอะไรเงิน
อื
ผมผ้าอาศัย
จะได้เงินแสนเด้อมอมเด้อ
ม
ข้ามก็ไหลร่างไหลแท้ที่ฮะคือเมื่อเช้าเขาล่มหันเงินคำเออเอาได้
อืม
เออทำไมมันจะลำโลดไม่เขาแบบ เอ้ย
สาธุเฮอแม่ต้อยร่ำรวยร่ำรวยเด้อได้เฮอลูกหลานได้สายน้ำผู้เฒ่าก็ได้สายน้ำเนาะ
อืมโอ้ โอ้โห
ให้มัน
ยายเนาะ
พอเท่านั้นแล้ว
ลำมันรวยมันเป็นเศรษฐี
ค่ะงวดนี้ก็ถือเอาจักล้านดี
อืม โอ้ก็ว่าเรือ
ให้มันเป็นเศรษฐี ถูกรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้าน
ฟ้าโอ้
เอ
เออ
อสาธุ
โอ้มึงคือถึงแล้ว
ค่ะขอบคุณแม่ต้อยเด้อค่ะเด้อ
โอ้มันมึง
อ่า
ไม่เห็นเลย
ไปลงไป ลงไปหายายโทปะนี่
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ยายให้ยายกลมนั้นใหม่
แมนบ่ เป็นหมอยฝรั่งบ่
ยายเบิ้งนั่นเอาเงินออกมานั้นใหม่ดิ เมื่อกี้ภาพภาพมันหาย
บอก อืม อืม อุ้ยที่เขาให้เมื่อกี้นี่นะยาย
เจ้าก็
ค่ะแม่บัวไข่ป่ะนี่ แม่บัว
อ้าวนี่สี่ร้อยบาทนะครับ
อ๋อแม่จอดนะบอก
อันนี้ยายกลมนะครับเมื่อกี้นะสามคนนะครับยังเหลืออีกคนนึงจะลงไปหานะครับ
ค่ะค่ะโอ้ ค่ะค่ะแม่
เอาไว้พอนะครับเนี่ย
อ้าวเฮ้ยอยู่ดีมีแห้งให้เจ็บให้ไข้ให้หลับให้ลูกเด้อ รัก เงินมันแก่แต่ฝ่ามือได้แก้มได้พูดพูดหาเนี่ยฟาดมาหาเนี่ยมาเบียดมีแต่ความสุขความเจริญล้วนข้ามแต่แก้ให้หลาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาจะได้ฟาดเด้อนี่ที่เด้อ อืม
จะสร้างรายได้อยู่
พอกันว่ามันไม่ขึ้นจะหึง
ค่ะ อืม
นี่นะครับเป็นเงินที่
คุณถ่ายของเราเราเปลี่ยนเสื้อผ้านี่
คุณแม่ เอฟ ซี นะครับ แม่ต้อยเยอรมันนะครับฝากมาให้นู้ดูมืดฟ้ามัวดินมาเลยครับ ตกทั้งบ้านโคสูงบ้านป่าไม้นะครับแต่บ้านกกอกไม่รู้จะมาถึงหรือเปล่านะครับ ฟ้าดังมากเลยนี่ดูมะม่วงเตนหน่วยใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็น น้องสาวของพ่อยายถอนนะครับ เป็นน้องสาวครับ
อืม
ป้ายอยู่ทั้งหมด
เอาคลิปเอาหน่อย
โอ้ย
อ้าวนั่งเลย นั่ง
ออกมาจะหาย อยู่ทั้งหมด
อ่ะไม่เป็นไรยายเอารับเงิน
อ่ะ
จ้า
สี่ร้อยบาทเด้อ
จ้า
แม่ต้อยเยอรมันโอนเงินมาให้
นับดูด้วยนับดูด้วยนับดูด้วยสี่ร้อยบาท
อย่าบีบีอเออ
จ้า
ห้าคนครับห้าคนวันที่วันที่รดรดน้ำสงกรานต์นะนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
แกฝากมา เอฟ ซี อยู่เมืองนอก
จ้า
แม่ต้อยเยอรมันแกฝากมาให้เอาไว้ซื้อหมากซื้อพลูหรือซื้ออย่างอื่นกินก็ได้ซื้ออะไรกินก็ได้
จ้า
เอาไว้ให้ใช้ส่วนตัวนะครับนี่นะครับครบห้าคนแล้วนะครับที่ผมเอาเอาให้นะครับ
จ้า จ้า
เป็นเงิน สองพัน บาทนะครับคนละสี่ร้อยนะครับ
จ้า
อาอวยพรให้หน่อยยาย
ขอบ
ให้แม่
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อความเจ็บยายได้ความไข้ยายมีเด้อนอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นเฮาได้เงินแสนแบนมือมาเฮาได้แก้วมันดีโชดโทษหายยามผ่านมานหายยามมาเบดเด้อจ้าเด้อขอบคุณมาหลายเฮาขำเฮาคูนลำเฮารวยเด้อจ้าเด้อ
เพื่อได้เงินล้านหลายๆ
เฮาได้เงินล้านหลายๆ
โอ้โห ค่ะขอบคุณแม่ต้อยด้วยนะคะ ที่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ใช้น้ำเนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอให้แม่ต้อยรวยๆขึ้นไปนะคะสาธุสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนตลอดไปนะคะแม่ต้อยค่ะ
จ้า
ครับขอบขอบคุณแม่ต้อยเยอรมันมากนะครับ
จ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ ให้ลำให้รวยให้ขำให้คูณ
ไปเราก็เดินทางกลับนะครับ หมดแล้วครับหมดห้าคนแล้วนะครับเอาให้ห้าคนแล้วนะครับ
อะไรก็ได้ได้ปู่ยังไม่ได้มือ
โอ้สุดยอดมืดฝนมาอีกแล้ว แต่ดูในกล้องมันอาจจะจะแจ้งครับแต่แต่ดูดูตาเปล่ามันมืดนะครับ
เออ
โอเคนะครับเดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะครับเนาะ
อืม
อย่าลืมกดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนกกอกให้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
จ้าขอบคุณหลายๆ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ปู้ดู ขี้เมฆเยอะครับเหมือนฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตกสักทีนะครับ ดูสิครับ
โอ้โลดจะได้ก็มาเอามาหมูมาหุ้งผู้ประเภท มันเป็นเงินประเทศเลย
อันนี้ต้นอะไรต้นเงาะ อ๋อต้นเงาะนะครับต้นเงาะต้นละกอ ขอบคุณครับ